สาธุเจ้าค่ะ วันนี้วันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ บรรยากาศเบื้องหน้านี้ก็เป็นกุฏิหลังที่หกนะคะ วันนี้ช่างเริ่มจะตั้งเสาเป็นวันแรกนะคะ ก็จะได้ เอาเสามาวางลงใส่หลุมเนาะ แล้วก็จะ ผสมปูนเนาะไปฝัง ทำส่วนโครงสร้างของเสานะคะ ท่านใด เห็นว่าเป็นประโยชน์นะคะ ก็สามารถที่จะร่วมหุ้นได้นะคะ ตอนนี้ก็ยังขาดอยู่หลายอย่างเลยนะคะ มาร่วมสร้างเหตุกับครูบานิกรธีรปัญโยในการทำกุฏิกรรมฐานนะคะ ให้กับคณะแม่ชี ได้ประพฤติปฏิบัติ วิปัสสนากรรมฐานอานาปานสตินะคะ อันนี้ก็เป็นหลุมที่คณะแม่ชีได้มาขุดแล้วนะคะ นี่ขุดไว้รอแล้วนะคะ กุฏิหลังที่หกตอนนี้แม่ชีมีทั้งหมดสิบสองท่านนะคะ ก็จะเร่งสร้าง เรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้รองรับกับปริมาณอ๋อลมลมลม <laughs> กับปริมาณ จำนวนแม่ชี ที่
ยังไม่ให้แล้วยังไม่ให้
มาประพฤติปฏิบัติที่นี่นะคะ ที่จะมาอยู่อาศัย ที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็ได้หกหลังนะคะ ส่วนแม่ชีที่เหลือนะคะ ก็ยังไม่มี กุฏิอยู่ จำนวนหนึ่งนะคะ ก็สามารถ มาร่วมสร้างเหตุได้นะคะกับครูบานิกรเนาะ
โอ้ยมันจริงๆจะดูตัวอย่างที่
ก็ว่าเพิ่นได้ซื้อครับผัว
เกี่ยวกับบิดหน้าบิดหลัง
เพิ่นว่าเพิ่นได้ซื้อครับ เพิ่นว่าเรียกไม้ในป่าเพิ่นว่า
ก็เป็นกุฏิมาตรฐานนะคะ ที่มีห้องน้ำในตัวเนาะมีห้องนอนห้องน้ำแล้วก็ระเบียงมุกหน้านะคะ ที่ใหญ่พอสมควรนะคะ สามารถอยู่ภาวนาได้ จนลมหายใจสุดท้ายได้เลยนะคะ นี่ก็ช่างเตรียมปูนเนาะเหล็ก เพื่อที่จะขึ้นโครงเสาเนาะ วันนี้ก็ขึ้นกุฏิหลังที่หกวันแรกนะคะ อนุโมทนาสาธุค่ะ